mRNA เหมือนกัน วัคซีนแอสตราเซเนกาจากข้อมูลของสาธารณสุขประเทศอังกฤษหรือ PHE หลังได้รับครบ 2 เข็มสามารถช่วยป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิดสายพันธุ์เดลต้าได้ประมาณ 64% วัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันจากผลการทดลองของบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเองพบว่าสามารถช่วยป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิดสายพันธุ์เดลต้าได้ประมาณ 8 เดือน แต่ยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดว่าป้องกันได้มากแค่ไหน ในส่วนของวัคซีนซีโนแวคนั้นมีการยืนยันจากสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทย ว่าบริษัทซีโนแวคยังไม่มีผลการทดลองที่ยืนยันได้ว่าสามารถป้องกันโควิดสายพันธุ์เดลต้าได้ เนื่องจากภูมิคุ้มกันที่ได้จากวัคซีนชนิดนี้ต่อสายพันธุ์อังกฤษน้อยกว่าวัคซีนชนิดอื่น จึงอาจมีแนวโน้มจะสามารถป้องกันกลายพันธุ์สำหรับสายพันธุ์เดลต้าในประสิทธิภาพที่น้อยด้วยเช่นกัน สำหรับอาการของโควิดสายพันธุ์เดลต้านะครับ ถึงแม้เชื้อโควิดจะมีหลายสายพันธุ์แต่โดยมากแล้วอาการที่แสดงออกมามักใกล้เคียงกันสำหรับโควิดสายพันธุ์เดลต้านั้นจะมีอาการคล้ายไข้หวัดธรรมดา ได้แก่ปวดศีรษะ เจ็บคอ มีน้ำมูกไหล และไม่ค่อยพบการสูญเสียการรับรส นอกจากนี้พบอาการตามการฉีดวัคซีนได้เช่นกัน อาการโควิดเดลต้าในผู้ที่ไม่เคยรับวัคซีนนะครับ จะเป็นไข้ มีน้ำมูก เจ็บคอ ไอบ่อยและปวดศีรษะ อาการโควิดเดลต้าในผู้ที่รับวัคซีน 1 โดสจะเจ็บคอ ปวดศีรษะ มีน้ำมูก เจ็บคอ ไอบ่อยและจาม และอาการของผู้ที่รับวัคซีน 2 โดสนะครับ จะปวดศีรษะ มีน้ำมูก เจ็บคอ จาม และสูญเสียการได้กลิ่นครับ ด้วยอาการที่กล่าวมานั้นเป็นอาการที่อาจสังเกตได้ยาก หรืออาจทำให้ผู้ป่วยคิดไปเองว่าตนเองไม่ได้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้า ดังนั้นเมื่อมีไข้ไม่สบายให้คอยสังเกตอาการตนเอง หากมีอาการอื่นที่เข้าข่ายติดเชื้อโควิด-19 ให้รีบพบแพทย์ทันที โควิดสายพันธุ์เดลต้าติดง่ายจริงหรือไม่ ในเบื้องต้นมีการคาดการณ์ว่าเชื้อโควิดสายพันธุ์อังกฤษหรือว่าอัลฟาสามารถแพร่กระจายเชื้อได้เร็วกว่าเชื้อโควิดปกติประมาณ 50% แต่สำหรับโควิดสายพันธุ์เดลต้านั้นจะแพร่กระจายได้รวดเร็วกว่าสายพันธุ์อังกฤษประมาณ 60% อีกทั้งองค์การอนามัยโลกหรือ WHO ยังเปิดเผยว่าเชื้อไวรัสโควิด-19 สามารถลอยตัวอยู่ในอากาศทำให้เกิดความเสี่ยงในการแพร่กระจายได้ แม้ไม่ต้องสัมผัสผู้ป่วยหรืออยู่ใกล้ผู้ป่วยตลอดเวลา สถานการณ์โควิดสายพันธุ์เดลต้าในไทยนะครับ เนื่องจากเหตุการณ์การระบาดจากแคมป์คนงานหลักสี่และด้วยความสามารถในการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วของโควิดสายพันธุ์เดลต้าจึงทำให้เป็นที่จับตามองและเป็นที่เฝ้าระวังในระดับสูง เนื่องจากมีการคาดการณ์ว่าในอีก 2-3 เดือนอาจมีแนวโน้มของยอดผู้ติดเชื้อสายพันธุ์นี้มากกว่าสายพันธุ์อังกฤษที่มีมากที่สุดในประเทศไทยณขณะนี้ จากข้อมูลที่กล่าวไปจะเห็นว่าการรับวัคซีนที่ป้องกันการติดเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะสามารถช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสังคมได้ในเวลานี้ ขอบคุณครับ
โอเคเราวิโรจน์โควิดสายพันธุ์เดลต้านะคะ
ครับ
เดี๋ยวครูทวน